สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องโอปอ ฟิชชิ่งด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาตกปลา ที่คลองท่าลาดนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันอังคารนะครับ คืนนี้เข้ากะดึกก็เลยมีเวลามาตกนิดหน่อยครับ หมายก็จะเป็นที่เดิมนะครับ เหยื่อก็ ขนุนน้ำหมักขนุนละมุดนะครับ วันนี้อากาศดีครับ มีลมมีแดดออกหน่อยๆครับ เบ็ดที่ลงวันนี้ก็ลงสองคันนะครับ น้ำขึ้นครับ น้ำไหลครับ เนื่องจาก วัดชายเคืองที่อยู่ด้านล่างประมาณ สิบโลเขาปิดน้ำซ่อมประตูน้ำครับผม น้ำเลยขึ้นครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าครับผม แดดออกหน่อยๆครับ แต้มวันนี้ก็ ลงเบ็ดเจ็ดโมงครับ เป็นที่น่าพึงพอใจครับ ได้กระสูบตัวเกือบสองโลตัวหนึ่งครับ นี่ครับ แล้วก็ได้ปลาพรมประมาณ หนึ่งโลตัวหนึ่งครับ แล้วก็พวกตะเพียนกระมังกระเหครับ นี่ครับ ได้อยู่ครับเกือบสิบโลครับ ตอนนี้ก็สองชั่วโมงครึ่งแล้วครับ ผลงานเอาเรื่องครับ เหยื่อขนุนละมุดครับ ขอเบ็ดที่ผมใช้ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดแปด นะครับ ผลงานเอาเรื่องครับ ยังไงก็ฝาก เพื่อนๆน้าๆพี่ๆน้องๆติดตามช่องโอปอ ฟิชชิ่งช่องเล็กๆของผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ